มาปล่อยไก่ออกเดินเล่นจ้ะเพื่อนๆ กินบ่ปานใดดอกจ้ะ ภาคนี้เพราะว่าแบบว่าอาหารเขาเต็มที่นะ อาหารเต็มที่แล้วก็เพียงแต่ว่ามาปล่อยให้เขาแบบว่าปล่อยให้เขาออกหา ย่างเล่นกินหญ้ากินหยังไปตามธรรมดา ให้แบบว่าให้เขาบ่เครียดบ่หยังนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นบ่ แต่ว่านางดำนะนางดำเขาแบบว่ามันเป็นช่วงของแบบว่า ช่วงเขาป่วยเขาจะป่วยทุกปีจ้ะ ยังพันออกจากไข่ กองไข่จ้ะเพื่อนๆ เขาจะเป็นอย่างสั้นทุกปีจ้ะ พันธุ์ของเขาอ่ะ ปีหนึ่งเขาจะป่วยอยู่เทียหนึ่ง แต่ว่าพวกนี้บ่เห็นป่วยไหมจ้ะ พวกนี้ยังบ่เห็นป่วย แล้วก็พันธุ์ของนางดำนั่น บ่ไข่ซุมือพร้อมเด้จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าพันธุ์ พันธุ์นี้นี่ไข่ซุมือจ้ะพันธุ์สีน้ำตาลนี่จ้ะ ไข่ซุมือ ก็ออกแบบว่ามา เดินออกเดินนิดๆหน่อยๆก็ กินอ่าเม็ดหญ้าเม็ดหยังไปจ้ะเพื่อนๆกินเอ่อ ต้นแดนเดไลไปจะเห็นบ่มันเคยกิน ต้นแดนเดไล เขาสิมากินต้นแดนเดไลจ้ะต้นเอ่อฟันสิงโตไหมจ้ะเพื่อนๆอ่าไก่เขาจะมากิน บัดนี้ฝนตกสองมือหมู่บ้านก็บ่ได้มาปล่อยเพราะว่าฝนตก มื้อนี้ฝนหยุด ก็เลยมาปล่อยเขาออกจ้ะ พอได้ย่างพอแบบว่าบ่เครียดบ่หยัง แบบว่า ถ้าเขาเคยได้ออกแล้วเขาบ่ได้ออกเขาจะเขาจะ คล้ายๆแบบงุนงิดนะจ๊ะเพื่อนๆบัดที่เนี่ยถ้าเห็นเฮาเนี่ย คือจังแบบว่า คือจังเขาจมไหอหยังประมาณนั้นแม่จ้ะ เพราะว่า ไก่อ่ะ พวกแม่ทิพย์เนี่ยไปซื้อซื้อแบบว่าซื้อมาแบบ พยาบาลเอาเด้จ้ะ ตั้งแต่เขาแบบว่าเขาเขาออกจากอ่า ไอ้นั่นแม่จ้ะเพื่อนๆออกจากฟักออกจากไข่อ่ะ ได้มือนึงหรือสองมือพวกแม่ทิพย์ก็เอามาแล้วนะ ไก่มันก็เลยเป็นแบบว่า ดูแลตั้งแต่น้อยๆเลยนะจ้ะบ่แม่นบ่แม่นเอาตอนไอ้ใหญ่ เอามาปฐมพยาบาลเอาว่าซะเถอะนั่นจ้ะ บัดนี้ก็ มาปล่อยไก่ออกแล้วก็มึง มึงแอปเปิลไปนำจ้ะเพื่อนๆแอปเปิลกำลัง กำลังเป็นหน่วยน้อยพวกแอปเปิลพวกแพรน่ะจ้ะเพื่อนๆดกดกจ้ะ นี่เป็นหน่วยน้อยเด้อจ้ะยังบ่ทันได้ใหญ่ มึงเนี่ยจ้ะ เริ่มดกเลยจ้ะเพื่อนๆมึงงากองแล้วอ่ะ หน่วยเขายังบ่ได้ใหญ่เลยแต่ว่างากองเลยจ้ะ มึงนี่จ้ะ แอปเปิล พู้นนะงากองแล้ว ดีมีฝนตกมาใส่แม่จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าอั่น หดน้ำก็บ่ไหวเพราะมันหลายแม่จ้ะ มันหลาย รดน้ำบ่ไหวจ้ะ หลายแห้งในสวนนี่มันเป็นสวนนะจ้ะเนาะเป็นสวนแอปเปิลเลยจ้ะ มื้อนี้จ้ะแอปเปิล กำลังเป็นหน่วยหน่อยกำลังแบบว่าหน่วยกำลังซ้ำนิ้วโป้งมือแม่จ้ะดกดกเลยจ้ะ นี่ งานี่กองเลยนะจ้ะเพื่อนๆนี่ ถ้าต้นเขาใหญ่ขึ้นมาแม่จ้ะไอ้ ลูกเขาใหญ่ขึ้นมาแม่จ้ะ เยอะ บัดนี้มีแต่สวนแอปมันเป็นสวนแอปเปิลกับสวนแพรแม่จ้ะอยู่นี่นะ มึงเนี่ย แต่ต้นแอปเปิลจ้ะเพื่อนๆมีแต่ต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลยนี่มึงตีพุ่นนะ จักว่าจักต้นจ้ะ พุ่นนะ แต่ว่าสนทั้งนี้จะเป็นแพรจ้ะเพื่อนๆเนี่ย สนทั้งนี้จะเป็นแพรหมดเลยเด้อจ้ะนี่นี่แพร แพรกระดกจ้ะปีนี้ดกคือกันจ้ะ แพรกระเดย เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งไหมจ้ะเพื่อนๆฝนตกแห้งแห้ง มึงเนี่ยจ้ะแพร เพื่อนๆมึงเนี่ยจ้ะ แพรได้จ้ะ นี่เป็นเป็นแพรเป็นสาลี่ไหมจ้ะ สาลี่เอเชียม้วนนี่เป็นสาลี่อยู่นี่เพิ่นจะเอิ้นแพรเนาะจ้ะเนาะ ดกคือกันจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ย เป็นกิ่งเป็นก้านเป็นก้อนอยู่จ้ะเพื่อนๆป๊าดจังได๋จังดกแท้ จังว่า ไปชิบสิเฮ็ดหยังกินอีกแจก แจกสัตว์คือเก่าจ้ะเพื่อนๆแจกกวางแจก สัตว์ป่ากินคือเก่าละจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ยพุ่นนะแพรดกคักดกแน่จ้ะ ปีนี้นะ อู้ยสุดยอดเลย บัดนี้มีฝนตกมาใส่จังสี่อย่างเยี่ยมเลยจ้ะ มึงเนี่ยจ้ะเพื่อนๆพุ่นนะมีแต่แพรเลยจ้ะนี่ แต่ลูกแพรพุ่นนะ ป๊าดพุ่นนะดกคัก มึงเนี่ยจ้ะดกอีหลีโล อู้ ไก่กินจนครึ่งกลางพุ่นละจ้ะกินจนนั้นบ่อยากกินนะจ้ะไก่อ่ะ พุ่นนะจ้ะ จนเขาบ่อยากกินเลยจ้ะไก่นี่กินไปว่าช่วงหน้าแพ้หน้านี่ มึงนางเห็นเฮา นางสิว่าเฮ็ดหยังน้อถ่ายรูป